สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำขนมจีนทรงเครื่องน้ำยำง่ายๆค่ะก็นี่เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะหนึ่งทัพพีค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะหนึ่งทัพพี มะนาวค่ะหนึ่งลูก น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ครึ่งทัพพีนะคะ น้ำปลานะคะ นิดหน่อยค่ะ นิดเดียว เดี๋ยวเค็ม ก็คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พริกป่นนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อยตามชอบค่ะ ต่ายใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ อ่ะ ขนมจีนใส่ลงไปเลย ปลาทูค่ะ หมูยอแล้วก็กุ้ง ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ ถั่วฝักยาว ผักชีใบยาวค่ะ ขยำนะคะ คลุกเคล้าเลย เสร็จแล้วนะคะ